ก็โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้มาอยู่กับผม Gamer Zone อีกแล้วนะครับ ก็เกมที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ Resident Evil 3 Nemesis นะครับ เป็นภาค Original ของ PlayStation 1 นะครับ ตอนนี้ผมเล่นผ่าน Emulator นะ ก็ถ้ามีเนื้อเรื่องเนี่ย ถ้ามีแปลผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค ก็ไปเริ่มเลยแล้ว ก็ขอเลือกเป็น Easy Mode แล้วกันเนาะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เก่งเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับผม
I took a cheap shot, a clean miss, burning my defenses by just shaking up her hips, and then she moves in, a quick kiss, breathing down my neck, she had me wrapped around her wrist. I tried to break loose, tight grip, knocking me unconscious when she bit up on her lip. It was a lost cause, a fast fight. She ain't taking any prisoners, and she's just playing
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในวันธรรมดาวันหนึ่งในเดือนกันยายน
A city controlled by
วันธรรมดาในเมือง Raccoon ที่ถูกควบคุมโดย Umbrella
dared to oppose them,
ไม่มี ใครขัด
and that lack of strength would ultimately lead to their destruction.
ขวางพวกเขาได้ และในเมื่อไม่มีใคร มันจึงนำพามาสู่ความพินาศ
I suppose they had to suffer the consequences of their actions,
ฉันคิดว่าพวกเขา ควรจะได้รับบทลงโทษ
but they
กับสิ่งที่เขาทำ
forgiveness.
กับเรื่องที่ไม่มีใครให้อภัย
Had the courage to fight.
แต่ถ้ามีคนลุกขึ้นมาสู้คงจะดี
It's true that once the wheels of justice
แต่เรื่องจริงที่น่าเศร้า
nothing can stop them.
คือไม่มีอะไรหยุดองค์กรนี้ได้ ไม่มีเลย
It was Raccoon City's last chance.
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของชาวเมืองนี้ โอกาสสุดท้ายของฉัน
Escape.
การหนีครั้งสุดท้ายของฉัน
This is Chopper Delta, preparing to drop off at area E95070.
โอ้เชื้อแพร่ระบาดเข้าเมืองนะครับผม ตำรวจหน่วยสวาทคือมาหมดนะ RPD นะครับผม ไป ไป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  ยิง อย่ายอมแพ้ ต้านไม่ไหวนะผมเยอะเกินไปนะ เอาไปแดกซะ ตาย ไปแดกซะไอ้เวน ตายหมดเลยนะผม ลาก่อนชีวิต ลาก่อนบ้าน นี่คือโอกาสสุดท้ายของฉันที่จะมีชีวิตรอด เป็นโอกาสหนีครั้งสุดท้าย โอเคครับผมก็มารับชมความกากของผมกันเลยนะผม โหมด Easy จะมีปืนAssault Rifle มาให้นะผม โอ้ย โดนกินก่อนเลยไม่ทันไร โอเคครับผม เปิดมาก็โดนกัดให้คนดูแล้ว โอ้โห อะไรวะ เจอซอมบี้ล้อมนะครับผม จิลวาเลนไทน์ กระแทก กระแทกเข้าไป โห จังหวะนี้เอาจริงไม่น่ารอดนะ มันน่าจะโดนคว้าไปตั้งนานแล้วครับ
September 28th,
วันที่ 28 กันยายน
daylight.
ตอนกลางวัน
The monsters have overtaken the city.
สัตว์ประหลาดพวกนี้ได้ยึดครองเมืองเรียบร้อยแล้ว
Somehow,
แต่อย่างไรก็ตาม
I'm still.
ฉันยังมีชีวิตอยู่ จิลก็เข้ามาหลบใน น่าจะเป็นโกดังนะผม
Okay, we've got to get out of here.
เราต้องหาทางหนีจากที่นี่ ฮะ พูดบ้าอะไรเนี่ย ผมเพิ่งเสียลูกสาวไปนะ แล้วคุณยังจะมีหน้าบอกให้ผมออกไปข้างนอกเหรอ
I'm sorry about
ฉันเสียใจเรื่องลูกสาวนาย
but there isn't going to be any rescue.
แต่เราไม่มีทางแล้ว
We have to
เราจะต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ ไม่ ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ผมยอมอดตายอยู่ที่นี่ดีกว่าออกไปให้พวกมันแดกข้างนอก แต่ตอนนี้เลิกยุ่งกับผมได้แล้ว เลิกยุ่งนะผมมาขี้ลิ้นพันเนี่ยกลายเป็นเลิกลุ่งเฉยเลย ผมกลัวเสียงดัง ส่วนเกมดังไปว่ะเดี๋ยวลดหน่อยดีกว่านะ โอเคครับผม ไม่ยุ่งนะ ช่างแม่งนะ <laughs> ไม่ง้อก็ได้ครับผม โอเค First Aid Spray นะผม เก็บมา แล้วก็ในนี้เหมือนจะมีกระสุน อ้าว ไม่มีเหรอ โอเคครับผม เราต้องไปเข้าห้องเซฟก่อนเนาะ วิบวับ กุญแจ ลงโกดังนะครับผม เดี๋ยวที่เฮ้ย โอเคครับผม ดินปืนนะผมกันพาวเดอร์ เดี๋ยวเราเปิดสมุด tutorial ที่สอนเล่นเลยนะผม โอ๊ยผิดอัน ใช้ไปนะผม ลดช่องได้2ช่องนะ เพราะว่าผมว่าทุกคนก็เล่นเป็นกันอยู่แล้วล่ะ <laughs> หรืออาจจะแต่แค่อาจจะเล่นไม่เก่งเฉยๆนะผม โอเค แล้วก็ เกมมันบั๊กนะผม ผมก็ไม่รู้จะเป็น ไม่รู้เป็นไงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอา ink ribbon มานะผม เรา save เกมก่อนดีกว่านะ เอาหมึกมานะครับผม save เกมครับผม โอเค save แรก แล้วก็เอา ink ribbon เก็บไปนะผม ดินปืนเก็บไปด้วย แล้วก็เอา reloading tool เก็บไปนะผม First Aid Box เก็บไปนะ เราจะเก็บไว้แค่นี้พอนะ โอเค แล้วก็เอา มานี้ครับผม Samurai Edge นะ แล้วก็เอากระสุนปืนสั้นมา กระสุนปืนสั้น โอเค แค่นี้แหละ พอละ เดี๋ยวเปลี่ยนไปถือปืนสั้นก่อนนะ ผมบอกไว้ก่อนนะว่าก่อนที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมไปหาข้อมูลมาแล้วพอตัวนะครับ แต่ก็ไม่รู้หมดหรอกหามาพื้นๆเฉยๆนะ เดี๋ยวมันจะสปอยเยอะเกินนะ ถึงมันจะเป็นเกมเก่าแล้วก็เหอะ แต่ผมก็อยากเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยดีกว่านะผม ถึงจะเคยแตะมานานมากแล้ว แต่ ก็คือเล่นไม่จบอะครับ ด้วยความเป็นเด็กนะฮะ โอเค เปิดกุญแจแล้วผม ทิ้งไปนะฮะ ผมยังแท็กเกิลไม่เก่งเลยนะผม รู้สึกเข้าไปเลยก็โดนกัดตลอดนะฮะ <laughs> เห็นคนอื่นแท็กกันเก่งจังเลย พอเราลองแท็กบ้างนะ โอ้โห ผมว่ามันไม่ง่ายนะการแท็กให้ถูกจังหวะเนี่ย โอเคเป็นอย่างนี้ บรรยากาศเกมคือเงียบมากอะ โคตรวังเวงเลย เนี่ยครับท่านผู้ชมเกมแม่งบั๊ก 3ตัวนะผม เดี๋ยว แท็ก แกล้งตายเหรอ โห มีตั้ง4ตัว อันนี้ครับ รีกระสุนหน้าเมนูนี่คือ หน้า status นี่คือ สะดวกสุดแล้วผม เดี๋ยวนะ โอ้โห เยอะนะเนี่ย เช็คครับผม ลงไปข้างล่างใหม่วะ โอ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมเยอะวะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง ลงไปนอน เก็บของสิจิล ฮัลโหล โอเคครับผม เป็น เชื้อเพลิงนะ ของไฟแช็ก นี่ลูกซองนะครับผม โอเค มีกระสุนอยู่ในแม็ก7นัดนะ สมุนไพรนะ เก็บมานะครับ ได้ใช้แน่นอน โอเค ได้มา2อันนะ ผมก็ผสมไปเลยดีกว่า ผสม โอเค ก็ใครที่เล่นจบแล้วก็สามารถมาบอกเทคนิคการเล่นได้ในเมนต์นะผม จะได้เป็นแนวความรู้นะ เพราะว่าผมว่า น่าจะจบยากอยู่แล้วผมเล่นเนี่ย โอเค รีโหลดเรื่อยๆครับ อย่าให้กระสุนเหลือน้อย อันตราย เฮ้ย เดี๋ยว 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 แท็ก โอเค ตาย อันตรายครับผมต้องเซฟตัวเองไว้ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้วิ่งผ่านไปเลยนะ โอ้ย ได้ปะเนี่ย โอ้โห วิ่งติดนะ โอเค ช่างมันนะ ไม่ยุ่ง เดี๋ยวรีกระสุนไว้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยว ยังไม่ใช้ ยังไม่ใช้ โอเค แม็ก กระสุนเหลือเยอะผมหมด easy สบาย ไอ้แบดนะ โอ้โห แท็กไม่ทัน อย่าพึ่ง ลุกทำไมเนี่ยฮะลุกทำไม โอเค ช่างมันนะครับผม ไม่ยุ่งนะ วิ่งผ่านมาแล้ว เดี๋ยวนะกดไปโดนแล้วเนี่ย อ้าวแบดโดนกัดนะผม ต้องช่วยไหมต้อง โอเคครับผมช่วยมันนะ ดูทรงไม่น่ารอดนะผม
Brad,
แบดแข็งใจไว้
why isn't someone doing something about
ทำไมไม่มีใครทำอะไรสักอย่างเลย
this?
โอ้ยเธอยังรอด ตำรวจไม่ได้ถูกฝึกมาให้รับกับสถานการณ์แบบนี้ ฟังนะ มันกำลังมา เรากำลังจะตาย
What are you saying?
ฮะ พูดเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็รู้นะ มันกำลังตามล่าหน่วยสตาร์ ก็คือเป็นเรากับแบร์นะผม โอเคไฟแช็ก น่าจะใส่กับไอ้นี่แหละ ผสมกันนะ โอเค จะไม่มีซอมบี้ใช่ไหมโอเค จะได้วิ่งสะดวกสะดวกหน่อยนะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ประชิดตัวเหลือเกิน เดี๋ยวหันหลังก่อน เฮ้ย ถอยก่อน ถอย ตั้งหลักก่อน ปืนสั้นสไนเปอร์นะ ตายยังวะ โอเค ช่างมันนะ เหลือตัวเดียวก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวนะ เหมือนวิ่งวน ไม่เหมือนแล้วครับ ใช่เลย อ้าว ต้องไปไหนต่อวะ <laughs> นึกไม่ออกนะ น่าจะทางเมื่อกี้แหละมั้ง โอเค อ๋อ น่าจะทางนี้นะครับ เมื่อกี้เราไปตามแบทไง แต่เรายังไม่ได้มาทางนี้ ลงไปนอน ลงไปนอน ทุกครั้งที่เจอห้อง save นี่คือจะ save นะปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะฮะ เสียงอะไรวะ รอนะผมรอยิง โอ้โห รีบยิงไปหน่อยไม่คุ้มเลย เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน กระสุนก็เยอะเหมือนกันนะมาดิ easy mode นะผมห้าวได้นะ กระสุนเราเยอะอยู่แล้วล่ะ อุ๊ย โอ้โห ลืมมอง โอ้ย จิวเราจุกแล้วนะ ปลอดภัยกัน โอเค ตายหมดแล้วใช่ไหม โอ้โห มีเชือกมามัดไว้นะฮะ ก็เผาครับผม โอเค จิวเราจุกแล้ว โอ้ย หมา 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 แป๊บนึง เดี๋ยว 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 โอเค ห้อง save นะผม gunpowder เนี่ย เป็น gunpowder แดงกับสีเหลืองนะ B A กับ B นะผม โอเค เก็บมา แล้วก็ เปิดหีบ <laughs> เนี่ย ท่านผู้ชมหีบแม่ง bug เอานี้เก็บไปนะผม โอเค เก็บไปแล้วก็ เอา ink ribbon มานะ เราจะ save เกมนะ โอเคครับผม save ทับไปเลย แล้วก็ ใช้ยาได้ผม เราพกแค่ first aid spray ก็พอละ ไม่ต้องพกยาไปเยอะหรอก เดี๋ยว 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 <laughs> หมานะ โอเค ช่างมัน สถานีตำรวจ RPD ที่คุ้นเคยนะ โอเค เราก็รู้กันอยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ จิว เราจะต้อง จิวช่วยกูด้วย แหมเต็มปากนะ เรียบร้อย ต่อ พูดเป็นอยู่แม่งอยู่คำเดียวอะ โอเคครับผม เลือกอะไรดีเอ่ย เข้าไปในสถานีตำรวจกับสู้กับไอ้นี่นะ ผมเลือกสู้แล้วกัน เฮ้ย หลบ เดี๋ยวอย่าหิว อย่าหิว โอ้ย โอ้โห โดนคว้านะ เดี๋ยว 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 โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นดิเฮ้ย ฮัลโหล โอเคไปนึงครับ เราเปลี่ยน <laughs> เราปืนกลยิงแม่งเลยนะผม โอ้ย โดนคว้า โอ้ โอ้ จิวกู โอ้ ลำบากเหลือเกิน อ๋อ เหี้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย โอเค สถานะยังปกติอยู่ ทำไมหลบไม่ได้เลยวะ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น นี่ก็ มาครับ เรามาแก้มืออีกรอบนะฮะ รอบนี้เดี๋ยวถือปืนกลรอเลยดีกว่า โอเคผม เรามาแก้มืออีกรอบนะ โอ้ เมื่อกี้ <laughs> โดนตียับมากเลยครับผม โอเคครับ ผมขอข้ามครับซีนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองแก้มืออีกรอบเนาะ ถ้า <laughs> ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเพราะว่าผมต้องฝึกแล้วว่ะ นี่ทั้งหมด easy นะเนี่ย โอเคครับผมสู้ หลบ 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 โอ้โห โดนคว้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววิ่งสิจิว โอ้โห บังคับเว้ย โอ้โห เคยกลัวที่ไหนนะครับ มีครั้งแรก มีครั้งสอง มีครั้งสองก็มีครั้งสามครับ โอ้ นี่มันสิก็แค่ตัวกระจอกอะ <laughs> โอ้ สู้ไม่ได้จริงท่านผู้ชม ต้องหนีว่ะ ผมสู้ไม่ไหวว่ะ อย่าตามเข้ามานะ <laughs> อย่าตามเข้ามานะ กลัวแล้ว อย่ายุ่งกับกู เดี๋ยวนะ Star Card What the fuck มันจะซวยเลยขนาดนี้เนี่ย โห แล้วจะไปหามาจากไหนวะเนี่ย มันต้องหยิบจากสมเพชนะทุกคน แล้วผมไม่ได้หยิบมา โอ้ ตายแล้วกู ทำไงเนี่ย โอ้โห มีแววเริ่มใหม่แน่เลย <laughs> โอ้ย ไม่ไหวแล้ว กูสู้ระบบ Nemesis แม่งโหดมากอะ <laughs> แม่งคว้าสองสามทีผมร่วงเลย มาโผล่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิเฮ้ยฮัลโหล เคลียร์ผมวิ่งอ้อม <laughs> เราต้องไปหาบัตรของหน่วย สไตล์นะผม เดี๋ยวฉันจะไปเอาได้อย่างไร ตอนนี้หาห้อง save ก่อนดีกว่านะ โอ้โหจิวลำบากเหลือเกิน อย่ายุ่งกับฉัน โอ้โหเราไปไงวะเนี่ยข้างบน กินก่อนเลยครับผมสมุนไพร ตู่จะไปยังไงวะ โอ้ยอย่ายุ่งกับ โอ้ยอย่ายุ่งดิเฮ้ยฮัลโหลอย่ายุ่งกับฉัน ไปแล้วผม สู้ไม่ได้ก็หนีนะผม เดี๋ยว มาถูกวะเนี่ย เดินมามั่วๆนะหาห้อง save ก่อนนะ มาโผล่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ ออฟฟิศสตาร์ไม่มีโอ้โหไม่มี ต้องการกุญแจสตาร์ด้วย โอ้ผมว่าตอนนี้หาห้อง save ก่อนดีกว่านะผม โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ทางไปเลยก็ได้นะ นี่ก็กัดจังเลย ปะโถเอ้ย ลงไปนอนกับพื้นเลย โอ้โหจิวแย่แล้ว สเปรย์ก่อนเลยไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว ควักปืนกลมายิงแม่งเลยอะ ลงไปนอนกับพื้นซะอีเวน เราเหลือห้องไหนที่ยังไม่ได้สำรวจบ้างวะ เดี๋ยว เสียงอะไรวะ มันต้องมีห้อง save นั่นไงครับห้อง save <laughs> เอา โอเคครับก็เอาเป็นว่านะ part นี้ <laughs> จบแค่นี้ก่อนนะผมว่าผมต้องไปฝึกอีกนิดนึงแหละแล้วก็เดี๋ยวเรา save ไว้อันที่2แล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นการ warm มือแล้วกัน โอเคครับเรา save ไว้การ์ด2นะ ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็จะพยายามพัฒนาวิดีโอแล้วก็ผลงานออกมาใหม่ๆให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ